สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปได้ในรายการ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุ
เทพนิมิตพยากรณ์นะ
เทพนิมิตพยากรณ์ แชร์เข้ากลุ่มนะ นี่ไม่ได้แชร์ความทรงจำนะ ชมรมหมอ
อืม
โอ้ย ร้อน ผมยาวมันปิดร้อน ใครเข้ามาแล้วนะคะ ใครเข้ามาแล้วเข้ามายัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วพิมพ์คำว่า แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามนะคะ ร้อน ผมยาวมันปิดร้อน ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามและพิมพ์คำว่า แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่น คำถาม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามและพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถาม การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาแต่อย่าถามสองพยางค์นะคะการงานอย่างนี้อย่าถามนะคะการเงินอย่างนี้อย่าถามนะคะถามมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เฉพาะเจาะจง <coughs> ถามแบบเฉพาะเจาะจงมาเลยนะคะการงานมีปัญหาอะไรถามมาเลยนะคะการเงินมีปัญหาอะไรถามมาเลยนะคะความรักขอสถานะด้วยโสดแต่งงานหรือมีแฟน
หรือเป็นชู้เมียน้อยเมียเก็บเมียแอบเมียซ่อนนะ
ผู้ชายล่ะคะ
เป็นผัวน้อยผัวเก็บผัวแอบผัวซ่อน
โสดแต่งงานหรือมีแฟนนะคะ
นะ อืม
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถาม ครอบคลุมระยะเวลา3วันเท่านั้นนะคะดูดวงในไลฟ์สดนี้ครอบคลุมระยะเวลา3วันเท่านั้นนะคะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นนะคะ
อืม
สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูค่ะ สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูค่ะถ้าดูข้างหน้านี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพิมพ์
แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
อืม
เอ๊ะมันแชร์ไปหรือยังวะ เอ๊ะ รู้สึกว่าจะมีบางกลุ่มที่ อ๋อนี่ไงนี่ไงอยู่ตรงนี้ ก็จะกระจาย ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามมาได้เลยนะคะ ข้างหน้านี้ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ทักมาส่วนตัวมีค่าครู ขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพิมพ์แชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นอายุคำถามนะคะ
อืม
มามะ เอายังอ๋อมีคน
เอาใครเข้ามาแล้วนะคะ ใครเข้ามา
ชื่ออ๋อ45ค่ะ พรุ่งนี้จะนวดจะได้ตามเป้าที่ตั้งใจไว้ไหมคะ ตามเป้า
ไพ่ดีนะไพ่ดี
เขาบอกว่าให้คุณใช้ความสามารถของคุณที่เต็มที่นะคะ
เป็นไปได้หมดเลยเนี่ยไพ่ใบเนี้ยดีมากอืม
ให้ดีนะคะ แต่คุณต้องใช้ความสามารถของคุณที่เต็มที่ ทั้งการเจรจาด้วยแล้วก็ฝีมือในการนวดด้วยนะคะ แล้วแชร์แล้วกันอันนี้แชร์แล้วนะคะ20ค่ะแฟนหนูยังรักหนูไหมคะน่าจะเป็นแฟนกันนะเป็นแฟนสถานะแฟนกันใช่ไหม
ดีมีเมตตามหานิยม
เราไม่รู้ว่าโสดแต่งงานหรือมีแฟนนะแต่ว่าไพ่ดีนะคะ เขา ไม่รู้ว่าแต่งงานแยกแต่ว่าไพ่แต่งงานขึ้นนะ
อืม
ถามว่าถ้าเป็นแฟนกันอยู่ก็น่าจะรักจริงหวังแต่ง นะจ๊ะ ไม่รู้แต่งงานหรือยังไม่ให้สถานะมา บอกแล้วต้องขอสถานะด้วยโสดแต่งงานหรือมีแฟน
หรือเป็นชู้เป็นเมียน้อยเมียเก็บเมียแอบเมียซ่อน
คุณนาง41ไม่มีผู้แชร์นะคะคุณขจีพรนะคะไม่มีผู้แชร์นะคะ เขาบอกว่าแฟนเขา จะกลับมาอยู่ ด้วยกันอีกไม่ค่ะอีกนานไม่ค่ะ
น่า คือเราดูแค่3 วันนี้ว่าจะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเขาไม่ได้แชร์นะอ่านเฉยๆว่าเขาพิมพ์ว่าอะไร
ไม่ได้แชร์ งั้นรอแชร์ไป
นี่โออ่านตามที่เขาพิมพ์จริงๆนะเนี่ย
อืม
โอว่าน่าจะอ่านยากกว่าปกติ
อืม
เดี๋ยว อ่ะ เห็นไหม
เห็น
ขจีพรเนี่ย
เขาไม่กดแชร์ให้เดี๋ยวผมจะกดแชร์ให้ดู
มันเหมือนกันสองเครื่องเลยว่าคุณไม่ได้แชร์
<coughs> เดี๋ยวผมทำให้ดูกดแชร์เป็นยังไง มันจะเป็นรูปคนแล้วลูกศรออกไปอะนะ เนี่ยกดแชร์เนี่ยดูง่ายดูไม่ยากอะคนแชร์จริงจะแชร์แม่ แม่แม่แม่ จะแชร์
แปลว่าอะไรแม้ก็แชร์นะ
ก็เหมือนกับว่าแม่แม่แม่จะพานมันก็ตกใช่ไหม ก็เหมือนกับแม่แม่แม่จะแชร์
ตอนนี้ภาษาของเขาก็เข้าใจยาก
แม่ แม่เหมือนกับร้องแม่แม่แม่จะแชร์ก็กูไม่ได้แชร์มึงมึงจะทำไมกูอะไรเงี้ย <laughs>
คุณโปรดแชร์แล้วนะคะ24อีกนานแค่ไหนกว่าจะเจอเนื้อคู่อาจารย์ดู3วันนะคะดูข้างหน้าเนี้ยบอกตั้งแต่ต้นรายการแล้วด้วยนะ
คือมันยังไม่เจอยังโสดอยู่ 3วันเนี้ยยังโสดอยู่
ไม่เจอภายใน 3 วันนี้ค่ะ คุณเป็นคนที่หาแฟนยากจริงๆนะ
ดูแค่ 3 วันนี้
คือได้ไพ่พระเลยอ่ะหาแฟนยากนะคะ
ถ้าพูดจริงๆอ่ะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมพูดแค่นี้แต่ผมไม่พูดมากไปกว่านี้นอกจากว่าคุณจะมาดูดวงแบบเป็นส่วนตัวคุณจะตอบให้ได้ มันมีบางอย่างที่คุณจะต้องยอมรับในสิ่งนั้นก่อนแล้วถึงจะสามารถมีคู่ได้โดยอัตโนมัติ
ค่ะคุณบุญทิวานะคะสวัสดีจ้านะคะคุณ แชร์แล้วนะคะมีสิทธิ์ถามได้เลยนะคะ พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามนะคะ
แม่แม่แม่จะแชร์
ซาลาเปากลมๆใช่แล้ว
มีอันนี้มีผู้แชร์แล้ว
คุณกวาง25แฟนต่างชาติที่อายุน้อยกว่าเขาคิดยังไงกับเราคะตอนนี้เขาเงียบหายไปค่ะ
ไพ่บอกว่าเขาเดี๋ยวเขามีเวลาเขาก็กลับมาเองครับ
จะกลับมา ใช่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ถ้ามีเวลานะ
ภายใน 3วันเนี่ย
ตอน เหมือนเขาไปทำอะไรของเขาอ่ะ นะเขามีเวลาเขากลับมาเองอ่ะ
คุณอุ้ม32คุณอะไรคุณอารีนาสวัสดีค่ะไม่มีผู้แชร์นะคะ
ไม่มีผู้แชร์ขอข้ามครับ
คุณอุ้ม32งานไม่มีผู้แชร์เหมือนกันงานที่ไปสัมภาษณ์วันนี้เราจะได้ไหมคะไม่มีผู้แชร์
มี อันเนี้ ยมี
ไม่อ่านทีละคนมีอ่านได้ทีละคนนะคะแชร์แล้วพิง28แชร์แล้วจริงๆนะคะคนนี้นะ คนที่เราแอบชอบรู้สึกยังไงกับเราคะ แอบชอบ
ดีมีเมตตามหานิยม
เขาเห็นเป็นเด็ก เขาเห็นเป็นเด็กกว่าเขา เป็นน้องเป็นเด็กกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยคนอาจจะมองว่าคุณอาจจะนิสัยเด็กๆก็ได้
อืม
อาจจะมองว่าคุณดูเด็กก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ
อืมอืม
แล้วไงต่อคุณพิงค์
อืมเริ่มเร็วแล้ว
ไปแล้วนะคุณอุ้ม32แชร์แล้วนะคะงานที่ไปสัมภาษณ์วันนี้แล้วจะได้ไหมคะ
ใครบอกไม่น่าได้นะวางตรง
เออใช่ใช่ คุณโต้56ไม่ได้
ไม่ได้ไม่มีผู้แชร์
เราดู3วันเท่านั้นนะคะ คุณอ้อยอายุ49ไม่มีผู้แชร์
ไม่มีผู้แชร์
คุณไม่เอาวันเกิดค่ะ นะคะไม่เอาวันเกิดค่ะ
อ่ะ
เอาชื่ออะไรก็ไม่รู้ไม่ให้วันไม่ให้มาเลย
อืม
แต่ชื่อเฟซชื่อบุญทิวานะคะ
อ่ะมา
คุณบุญทิวานะคะไม่บอกวันเดือนปีเกิดนะอายุเท่าไหร่นะเท่าไหร่ไม่บอกอายุมา บอกแต่ว่าวันเดือนปีเกิดไม่บอกข้างหน้านี้นะคะอ่ะ เงินที่เขายืมไปได้คืนไหมคะคุณบุญทิวานะคะ
50-50ครับต้องไปตามทวงเอาเองครับ
โอ้
ไพ่มันบอก50-50ต้องไปตามทวงเอา
ขึ้นแชร์มันคะไม่อะไร
มันไม่ขึ้นนะ
ไหมคะ
เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ จะเห็นนะแม่จะแชร์นะไม่ยากอะแชร์อะแชร์ แชร์กันไปเอา56นะมาแล้ว
มาแล้วโต้56จะเอาอีกแล้วขายบ้านในช่วงไหนก็บอกไปแล้วว่าดู3 วันน่ะ
แล้วดูแค่ 3 วันอ่ะเดี๋ยวดู 3วัน
ไม่เข้าใจอ่ะ
3วันนี้มันเหมือนกับ ยังขายไม่ได้มันเหมือนกับหมุนไปหมุนมา
ทำบุญหน่อย ให้บอกให้ทำบุญ
มันเราดูแค่ไลฟ์3วันถ้าคุณอยากดูเยอะๆมาข้างหลังครับเพียง 1,500 กับผมอาจารย์ท็อปถูกๆดีๆมา
การ์ตูน17 18 รู้สึกว่าชีวิตมีแต่อุปสรรคนะคะเป็นเพราะอะไรกันคะ
อ่ะ แล้วยังไงจ๊ะ เดี๋ยวดูให้นะ เป็นเพราะว่าคุณมีเวรเจ้ากรรมนายเวรตามหลังเพราะฉะนั้นคุณควรจะไป ทำบุญ ลงศพนะภายใบนี้แต่ว่าผมไม่ได้ดูว่าเจ้ากรรมนายเวรอะไรแต่มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่คอยแอบเล่นงานอะไรเงี้ยภายใบนี้มันเป็นการแอบแฝงโดยอะไรบางอย่างเท่านั้นเอง
อาจจะมีใครแอบ
นะ
เป็นเจ้ากรรมนายเวรลับๆกับเรา
หรือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่างแอบอยู่ลับๆอยู่ข้างหลังต้องมาอันนี้ต้องมาดูในไพ่เทพพลังจิตครับนะ
ดูส่วนตัวเท่านั้นทักแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะ
มาครับ
ถามไม่อั้นอย่างละเอียดอ่ะโคงโต้งค่ะ48นะคะคนชื่อชยาภา โยนะโอ้เอาไอ้นี่
ไม่ต้อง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 
ชื่อจริงนามสกุลจริงเขามาเลย เขามีใจให้ไหมแชร์แล้วแชร์แล้วจริงๆ
เอาแค่ว่ามีเอาไปว่ามีใจไหมแค่นี้นะ
คุณโต้ง 48อ่ะ
คุณต้องเข้าไปคุยกับเขาก่อนนะ
ให้วันนี้เขา คือต้องไปอะค่ะ
คุณต้องไปเปย์เขาอ่ะ
เปย์ไหมอะเปย์ป่ะ
นะ
ถ้าเปย์แล้วมีนะ
มา
3วันนี้นะคะ ดู3วัน ข้างหน้านี้ดู3วันเท่านั้น ดูส่วนตัวทักแชทมาเลยมีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูได้ทุกข้อทุกเรื่อง
ติดต่อดูดวงกับอาจารย์โอได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะรับครอบครูรับขันครูรับถอนขันครูรับสอนไพ่ยิปซีขายไพ่ยิปซีพร้อมตำราและขายไพ่เทพพร้อมตำราค่ะ
ตามนี้ครับ เอาละเดี๋ยวดูเวลาก่อนนะ
คุณอะไรอะหูม ชื่อแปลกจังเลยอะ หมูหรือเปล่าคะ49นะคะมีเกณฑ์อ๋อเออใช่
ไม่มีผู้แชร์ เดี๋ยวดูเวลาก่อนไม่มีผู้แชร์ถือสละสิทธิ์ไปโอ้เวลาเกินละ เกินมาละนะ
อ่ะเดี๋ยวดูก่อนน้องบีอ๋อไม่ได้แชร์เหมือนกัน
ไม่มีผู้แชร์ก็ถ้าไม่มีผู้แชร์ถือสละสิทธิ์ไปทั้งหมดนะครับ
ติดขัดมา3 ปีแล้ว
อัตโนมัติครับไปนะครับ